โอเค สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ จากเพจ Arm Trader นะครับ YouTube Channel ช่อง Arm Trader นะครับ คำเตือนนะครับ EA แต่ละประเภทนะครับ มีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นจะต้องมีการจัดการเงินทุนที่ดีนะครับ แล้วก็วาง EA ให้เหมาะสมกับพอร์ตลงทุนของท่าน และอย่าใช้เงินจริงจนกว่าจะได้ backtest หรือลองด้วย demo จนกว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นที่พอใจนะครับ โอเค เรามาสู่ EA หมายเลข 7 ของผมนะครับ EA หมายเลข 7 ของผมนะครับ number 7 มีชื่อว่า Ea Trend ครับ HA ย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจาก Heikin Ashi นะครับ เป็น indicator ประเภทหนึ่งครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยมี MT4 ใช่ไหมครับ ก็มาลองเปิดตรงนี้ครับ ตรง indicator custom นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ Heikin Ashi เห็นไหมครับ ตรงนี้ พอเปิดมาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่ง EA ตัวนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเขียนมันเป็นแบบไม่ใช่ EA Martingale นะครับ จะเน้นเป็น Trend Following เป็นหลัก ก็มาดูกันครับ EA นะครับIndicator นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายมันก่อน แท่งสีแดงแบบนี้ครับ เราจะเรียกว่าแท่ง bull ขอโทษครับ เรียกว่าแท่ง bear ครับ แท่ง bear นะครับ แท่งสีแดงและแท่งสีขาว เราจะเรียกว่าแท่ง bull ครับ แท่งกระทิงกับแท่งหมีนะครับ เงื่อนไขการ buy ของ EA นะครับ เมื่อแท่งแดงครับ เป็นแท่งแดง แท่งแรกเป็นแท่งแดง แล้วแท่งถัดมาเป็นแท่งขาวครับ EA จะ buy ครับ และหากแท่งแรกเป็นแท่งขาวครับ และแท่งถัดมาเป็นแท่งแดง EA ก็จะ sell ครับ โดย EA ตัวนี้นะครับ จะไม่มี TPSL ครับ แต่มันจะเปิดปิดนะครับ ก็คือสมมุติถ้าแท่งแรกเป็นแท่งแดงใช่ไหมครับ แล้วแท่งถัดมาเป็นแท่งขาว EA ก็จะ buy ครับ และพอแท่งแรกเป็นแท่งขาว แล้วแท่งถัดมาเป็นแท่งแดงเนี่ย EA ก็จะปิด buy ตรงนี้ครับ และเปิด sell เหมือนกันครับ พอ sell ปุ๊บใช่ไหมครับ พอแท่งแรกเป็นแท่งแดง แท่งถัดไปเป็นแท่งขาว EA ก็จะ buy ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ โดยไม่มี TPSL นะครับ และพอแท่งแรกเป็นแท่งขาว แท่งถัดมาเป็นแท่งแดง มันก็จะปิด buy ครับ แล้วมันก็เปิด sell วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เงื่อนไขของมันก็มีแค่นี้เลย ก็เดี๋ยวเรามา backtest กันนะครับว่ามันจะสามารถทำกำไรได้ไหม ซึ่งจริงๆตัวนี้ผมลอง backtest มาแล้วนะครับ ลอง optimize หลายๆอย่างแล้ว มันไม่สามารถทำกำไรได้ครับ EA ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันนะครับ เปิด indicator ที่ชื่อว่า Heikin Ashi โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้า ขาวเป็นแดงปิด buy เปิด sell แล้วก็แดงเป็นขาวปิด sell เปิด buy แค่นี้เองครับ ระบบ EA นะครับ ก็หลังที่จากต่อนะครับ หลังจากที่ทดสอบมาแล้วเนี่ย ทั้งเปิด 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นเทรนดีแค่ไหนเนี่ย มันก็ ไม่สามารถทำกำไรให้เป็นที่น่าพอใจได้ครับ ดังนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องหาวิธีแบบอื่นมาให้ มันสามารถทำกำไรได้ดีกว่านี้ แต่ไหนๆแล้วเนี่ยผมก็เขียน EA ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาแจกฟรีนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยเอามา backtest แล้วก็รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ EA ตัวนี้มันสามารถทำกำไรได้ก็ เข้ามาในกลุ่มผมเนี่ยช่วยมาบอกผมหน่อยว่าทำยังไงให้มัน สามารถสร้างกำไรได้ครับ เห็นไหมครับว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือ EA เนี่ยมันก็เป็นเทรนพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเทรนยาวเลยเนี่ยปิด sell ก็นิดเดียว แพ้ก็น่าจะแพ้นิดเดียวแล้วก็เปิดเนี่ยก็เป็นเทรนยาวเลยเนี่ย ก็น่าจะได้กำไรเยอะนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถสร้างกำไรได้ เยอะเท่าไหร่นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ผมเปิด time frame ที่ H1 นะครับ แล้วก็ทุนเริ่มต้นที่ 300 ดอลนะครับต่อครับ ต่อจนจบเลย แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวไปดูกราฟกันครับ เห็นไหมครับว่ามัน กราฟเนี่ยมัน slope ลงเรื่อยๆครับ มันไม่สามารถทำกำไรได้ครับ EA ตัวนี้ ก็มาดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ว่าบางทีเนี่ยผมเขียน EA ขึ้นมาเนี่ย จาก logic ดูจาก indicator แล้วเนี่ยมันน่าจะสามารถทำกำไรได้ดีครับ แต่ว่าพอเอามา run จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำกำไรได้อย่างที่ผมคิดครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอา EA เนี่ยเอามาแจกด้วย ก็ลองเอาไปลอง run เล่นๆดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุป report กันนะครับ Model Quality นะครับ 45% อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดาวนะครับ 20.79% นะครับ ทุน 300 นะครับ ขาดทุนไป 27 ดอลลาร์นะครับ ก็โอเคครับ ก็ มาเทรดให้ดูเล่นๆครับ ไม่กี่นาที โอเคนะครับ ขอบคุณครับ